I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving.
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุริปวีนะครับ ตัวแทนของกลุ่มนะครับที่จะมานำเสนองานในวันนี้นะครับ ครับ งานของเราคือครูดีในดวงใจนะครับ ปัจจุบันนะครับ อาชีพครูเป็นอาชีพที่มีความต้องการสูงในปัจจุบันนะครับ ดังนั้นอาชีพครูจึงเป็นอาชีพที่มีการพัฒนาในสังคมอยู่ตลอดนะครับ ดังนั้นเราไม่รอช้ากันเลยครับ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑารัตน์หงคำมีนะคะ และนี่
ก็ดิฉันนางสาวนิพาดาดงถุงทองนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียน
สมเด็จพิทยาคมค่ะ
เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาศึกษาเกี่ยวกับคุณครูดีในดวงใจของเพื่อนเรานะคะ ซึ่งเพื่อนเราเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้ค่ะ
ไปดูกันเล
ไปเลย
ย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกวิทาคุณพรหมค่ะ
ดิฉันนางสาววิไลลักษณ์ คุรศรีเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนสมเด็จพิทยาคม วันนี้เราอยู่กับคุณครูปางทิพย์ศรีเครือดง คือครูในดวงใจนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ปรางทิพย์ศรีเครือดงค่ะ คุณครูโรงเรียนสมเด็จพิทยาคมค่ะ
คุณครูปางทิพย์จบจากที่ไหนคะ
จบจากวิทยาลัยครูมหาสารคามค่ะ
เป็นครูมาได้กี่ปีแล้วคะ
ถ้านับจากตอนนั้นก็มาถึงวันนี้ก็ 29 ปีเต็มแล้วค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะเรียนครูคะ
ด้วยเหตุที่บอกว่าเมื่อก่อนจบแล้วไม่รู้จะไปอะไรยังไง คือเขามีโควต้ามาให้ เป็นเรื่องอะไรที่ใหม่ๆคอมพิวเตอร์มาใหม่เหมือนตอนนั้น ไม่ได้เรียนครูโดยตรงคืออนุปริญญาคอมพิวเตอร์ก็2 ปีแรก จบปุ๊บก็เทียบเท่าวุฒิปวสเนาะก็เป็นอวท จบแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อพอดีมีเปิดคบคุณครูคอมพิวเตอร์ศึกษา ก็เลยต้องเรียนต่อ2 ปีหลังเป็นคบก็เลยจบปุ๊บก็สอบบรรจุทันทีค่ะ ก็เลยได้เป็นครูค่ะ แต่ด้วยที่แบบไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรก แต่เรียนเรียนไปตาม step ตามขั้นตอนจะพลัดจะผลูได้มาเป็นคุณครูค่ะ
คิดยังไงกับอาชีพครูคะ
คิดยังไงเหรอ ก็ไหนๆก็เรียนมาแล้วจบแล้ว สอบบรรจุแล้ว ก็ว่างอยู่3 เดือนรอที่จะ ไปบรรจุรอเขาเรียกตัวง่ายๆสอบแล้วขึ้นบัญชีแล้วก็รอให้เขาเรียกว่างอยู่3 เดือนในช่วงที่ว่างก็ ไป สมัครสอนโรงเรียนเอกชน3 เดือน จากนั้นเขาเรียกบรรจุก็ไปบรรจุ ก็ทำงานรับราชการมาก็คิดยังไงก็ในไหนก็มาทางนี้แล้วก็ชอบ ตั้งแต่เริ่มเรียนแล้วค่ะ เรียนความเป็นครูจิตวิทยาอะไรได้ออกไปฝึกสอนก็เป็นของวิทยาลัยครูอุดรนะสมัยนั้น ก็สอนระดับเรียนปริญญาเหมือนกันอวทปริญญาอะไรประมาณนี้ก็สอนเด็กโต ก็ชอบค่ะ ชอบแล้วก็อยู่ยาวนานถึงตอนนี้29 ปีละ
ค่ะ
ค่ะ
มีวิธีรับมือกับเด็กยังไงคะ
กับเด็ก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 ดีเด็กดื้อเด็กเด็กแบบไหนคะทุกแบบมีทุกรูปแบบค่ะ เด็กเก่งเด็กอ่อน ปานกลางเด็กดื้อไม่ดื้อ ก็รับมือได้ทุกรูปแบบมาแบบไหนเราก็ต้องมองให้ออกว่าเด็กคนเนี้ย พื้นฐานเขาเป็นยังไง ดูจากพฤติกรรม ก่อนเราก็อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงเราก็ไปคุยกับเขาด้วย เหมือนกับที่เราคุยกันเป็นอะไรยังไงวันนี้ทำอะไรกินข้าวหรือยัง
ค่ะ
ทำไมมาสาย ทำไมไม่เข้าเรียนอะไรประมาณนี้ก็คือต้องปฏิสัมพันธ์ต้องมีการพูดการคุยเราถึงจะรู้ว่าคนคนนั้นเขา รู้สึกยังไง ถ้าเขาไม่ตอบก็เอ๊ะน่าสงสัยแต่ถ้าเขาตอบเขาพูดคุยกับเราก็แสดงว่าอย่างน้อยๆเราถามเขาตอบก็มีใจมีคุยกันแล้วพฤติกรรมนั้นก็ต้องเราก็ต้องเรียนรู้กันไป รับมือยังไงรับมือก็คือถ้ามาในรูปแบบที่แบบเงียบไม่พูด มันก็เป็นเคสที่เราควรจะศึกษาต่อว่าเขาเงียบเพราะอะไร ใช่ไหมคะแต่ถ้าเขาดีอยู่แล้วพฤติกรรมเขาร่าเริงคุยสนุกสนานแล้วเรื่องการเรียนอะไรต่างๆก็ชื่นชม ยินดีด้วย แต่ถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่เราก็จะเข้าไปถามแล้วก็ถ้ามีอะไรช่วยได้ก็อยากจะช่วย คือ ก็คิดว่ารับได้ทุกรูปแบบอะค่ะ
แล้วคุณครูมีคุณครูสมัย เอ้ย อันนี้คัดได้ไหมผิดแล้วเอาใหม่ แล้วครูมีครูในดวงใจสมัยที่เป็นนักเรียนไหมคะ
สมัยที่เป็นนักเรียนก็มีหลายท่านนะคะตั้งแต่ประถมมัธยมแต่ที่จำได้แม่นแล้วก็ที่ฝังใจที่สุด คงเป็นสมัยเรียนครู เรียนตั้งแต่อวทคบเหมือนที่ว่าไปเมื่อกี้คุณครูอาจารย์สหัสหานศิลป์อาจารย์ภาควิชาคอมพิวเตอร์ของวิทยาลัยครู ก่อนหน้านั้นถ้าย้อนความไปคือ คุณพ่อท่านเสีย เสียตอนที่เรียนปีหนึ่งพอดี แล้วทีนี้อาจารย์ท่านนี้ท่านจะเป็นเหมือนกับคุณพ่ออายุก็มากเท่าๆกับคุณพ่อ แล้วท่านก็จะคอยถามว่าเป็นอะไรยังไง คือถามสารทุกข์สุขดิบเราตลอดเวลาเหมือนที่พ่อยังอยู่กับเราก็เลยนับถือท่านเป็นอาจารย์พ่อ แล้วก็เวลาฝึกงานเวลาทำงานเวลาท่านก็จะเอางานมาให้เราทำเสมอ แล้วมีรายได้ ตอบแทนเป็นค่าขนมครั้งละ100 200แล้วแต่ท่านจะเมตตาให้ไปคีย์ข้อมูลช่วยท่าน ท่านก็จะดูแลเราตลอดจนจบ และตำแหน่งสุดท้ายของอาจารย์สหฐานศิลป์ก็จะเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ ตอนนั้น ตอนนี้เป็นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์แล้ว ซึ่งท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว เนี่ยค่ะ คืออาจารย์ในดวงใจของคุณครู
ครูเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองของนักเรียนที่คอยอบรมสั่งสอน ให้ความรู้จนทำให้นักเรียนนั้นประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ และสุดท้ายนี้ ครูไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุด แต่ทุกอาชีพได้ดีเพราะมีครูค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ